เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของน้องเหมียวชวนฝันกันนะครับผมธาตุมืด ซึ่งเป็น monster ที่จะมาแจกในเรื่องของโถงประจำเดือนมีนาของเรานั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าผมไม่มีทุกคน ผมไม่มีฮะโอ้โหโคตรดีใจบอกตรงฮะเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนดีกว่าว่าตัวของน้องเองอะมาวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่เนาะก็วันที่ 10นะครับน้องมาวันที่ 10 ตอนเที่ยงนะครับแล้วก็สิ้นสุดนะครับผมในวันที่ 12 ตอนเที่ยงคืนนะครับผมใครที่แบบเอ้ยพี่ตัวนี้ผมยังไม่มีผมแนะนำว่าให้เก็บไว้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ buff เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้คือแบบเป็นตัวที่ดีมากๆเหมือนตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ทีนี้เรามาพูดกันในเกมดีกว่าว่าเอ้ยตัวของน้องเองอะ skill เป็นยังไงบ้างและที่สำคัญก็คือตระกูลของน้องเนี่ยมีธาตุไหนที่น่าเล่นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันที่ธาตุมืดก่อนนะครับผมธาตุมืดเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันเนาะคือตัวของน้องเองอ่ะจะเป็น monster ที่แบบเป็น theme damage หน่อยนะครับผม skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยมันจะเป็นการตีนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูหลับด้วยนะครับผมมีโอกาส 30% ที่ทำให้ศัตรูหลับซึ่งจริงๆก็ถือว่าน้อยนะตัวศัตรูหลับไม่พอตัวของน้องหลับได้ด้วยนะครับ skill ที่ 1 ครับตีทำให้ตัวเองหลับตีทำให้ศัตรูหลับนะครับแล้วก็ skill เนี้ยแรงตามค่า max HP สูงสุดของตัวเองด้วยนะครับผมยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ที่ 2 กันบ้างครับ skill ที่2เนี่ยผมขอสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะครับผมในขณะที่ตัวของน้องหลับเนี่ยน้องสามารถกด skill ได้ปกติเลยทุกคนอ่ะอันนี้คือเป็น passive ของแมวนะ ในขณะที่ตัวของน้องหลับเนี่ยน้องสามารถที่จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับกด skill ได้หมดเลยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมตัวของน้องเองจะมีการเพิ่มเกรดที่เร็วขึ้นถึง 30% ด้วยในขณะที่ตัวมันเองหลับนะครับผมและกรณีที่ตัวของน้องหลับเนี่ยน้องก็จะเป็นการทำ damage แรงขึ้นถึง 100% เอาง่ายคือตีหลับปั๊บเนี่ยแล้วตี turn ต่อไปเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเราหลับอยู่ใช่ไหมครับทุกคนเราตี turn ต่อไปเนี่ย damage จะแรงขึ้นถึง 100% ด้วยกันนะครับผมถือว่าแรงมากๆนะครับผมแต่ในที่เนี้ยมันมีเงื่อนไขที่เข้ามาครอบอีกในขณะที่ตัวของมันเองเนี่ยหรือโดนศัตรูตีแล้วปลุกขึ้นมาตีแล้วปลุกน้องขึ้นมาเนี่ย damage ของน้องเนี่ยจะแรงขึ้นถึง 200% ซึ่งบอกตรงๆว่าก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับผมหลับอยู่ก็ตีแรง 100% โดนปลุกตีแรงถึง 200% ทุกคนคิดสภาพดูคือตีทีนี่คือหน้าหงายได้เลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมทีเนี้ยตัว skill ติดตัวนะครับผม skill ติดตัวอีก skill นึงก็คือ เมื่อในกรณีที่ตัวของน้องแล้วก็ศัตรูหลับนะครับมันจะเป็นการตีแล้วก็ทะลุ def นั่นเองนะครับผมถ้าตัวของศัตรูหลับนะครับผมน้องหลับไปด้วยเนี่ยจะเป็นการตีทะลุ def นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ดูเหมือนจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช่ไหมทุกคนแต่ว่า อย่าลืมนะครับตัวนี้จะไม่ชอบปีกอย่างยิ่งเลยนะครับจะไม่ชอบแบบพวก buff ปีกพวกสามารถที่มีการถอน buff เนี่ยมันจะไม่ชอบนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นน้องเนี่ยให้ระวังระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวของน้องเองต้องบอกก่อนนะครับว่ามันคือถ้าง่ายๆถ้าศัตรูไม่หลับเนี่ย passive แทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยจะมี keyword ที่ดีแค่ตัว skill ที่ 2 แค่นั้นเองนะครับผมทีเนี้ย นอกจากตัวของธาตุมืดแล้วเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับในตระกูล5ธาตุเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันก็มีตัวที่น่าสนใจเยอะพอสมควรแต่ว่า2ธาตุเนี่ยผมว่าเล่นยากสุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบาย skill ให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะมันจะเป็นธีมแบบคล้ายๆการหลับอ่ะถ้าเป็นตัวของธาตุลมเนี่ยมันจะเป็นแบบคล้ายๆการหลับนะครับเนี่ย skill ติดตัวของน้องนะครับผม skill ที่3เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับประมาณว่าพรรคพวกที่กำลังหลับอยู่จะไม่ตายจากการโจมตีของศัตรูในกรณีที่ศัตรูแบบเหมือนคล้ายๆกับเราหลับอยู่ใช่ไหมเราหลับปุ้ยอยู่ใช่ไหมครับแล้วศัตรูมาตีเราเนี่ยเราจะไม่ตายนะทุกคนถือว่าเป็นตัวที่ดีที่กึ่งๆดีเหมือนกันแต่ว่า ลองคิดสภาพดูว่าถ้าสมมติในกรณีที่เราอยู่ในสนามแล้วใครจะมาทำให้เราหลับได้มันมีแค่ไม่กี่ตัวอย่างพวกตระกูลจินลมหรืออาจจะเป็นตระกูลน้องนั่นเองนะครับผมซึ่งมันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมถ้าในกรณีที่เราไม่หลับล่ะ skill เนี้ยแทบจะไม่มีผลเลยนะครับตัวนี้มีความเล่นยากพอสมควรนะครับอ่ะแล้วก็ตัว skill ที่2เนี่ย skill ที่2ของน้องเนี่ยมันเป็นการ support แบบจ๋าๆจนเกินไปนะครับแบบแทบจะไม่ได้มี damage อะไรเลยนะครับผมอ่ะ skill ที่2ของน้องเนี่ยในกรณีที่ถ้าตัวเองเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับโดนหลับอยู่นะครับผมอันแน่นอนเกจมันก็ขึ้นปกติเนี่ยแหละครับตีปั๊บเนี่ยแล้วมันหลับใช่ไหมครับเกจมันก็จะเร็วขึ้นถึง 30% นะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมหากใช้ skill จะเป็นการฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกเนี่ยทุกตัวเลยนะครับผม 20% นะครับของ Max HP สูงสุดของตัวเองการใช้ skill ของน้องก็คือ skill ที่1นั่นแหละนะครับทุกคนเพราะว่าหลักๆเลยนะครับผมมันมี skill ที่ใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับนอกนั้นจะเป็น skill ติดตัวหมดเลยนะครับเอาง่ายคือตี skill 1ก็ heal แล้วนะครับผมทีนี้การ heal เนี่ยมัน heal 20% ของเลือดของตัวเองถ้ากับว่าเลือดเราต้องทำเยอะมากๆถึงจะเป็นการ heal ให้ศัตรูให้เพื่อนได้ดีจริงไหมนะฮะนอกจากนี้นะครับผมศัตรูที่ตื่นจากการหลับนะครับผมจะเป็นการถูกลดเลือด 10% อัตโนมัตินะครับอารมณ์ประมาณว่า สมมติว่าเราตีศัตรูปั๊บเนี่ยหลับอยู่ใช่ไหมครับเพื่อนๆตีศัตรูหลับอยู่ปั๊บเนี่ยแล้วศัตรูได้ turn ปั๊บเนี่ยแล้วมันก็จะคลายหลับจริงไหมมันจะคลายหลับเสร็จปั๊บเลือดเนี่ยจะลดลงไปอีกถึง 10% อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับเหมือนคีตาเทพีอะไรประมาณนี้เลยซึ่งจะธาตุแสงกับธาตุลมเนี่ยเหมือนกันนะครับผม skill 2ธาตุแสงกับธาตุลมเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าตัวของธาตุแสงเนี่ยจะมี skill ติดตัวที่เพิ่มขึ้นเติมขึ้นมาก็คือหากตนเองได้รับ turn ในขณะที่หลับอยู่พรรคพวกทั้งหมดยกเว้นตัวเองเนี่ยจะถูกในเรื่องของการปลดในเรื่องของการหลับสมมติว่าเราทั้งตี้เราเนี่ยหลับอยู่นะแล้วเราได้รับ turn ปั๊บเนี่ยทั้งตี้ของเราเนี่ยยกเว้นตัวของมันเองจะเป็นการคลายหลับคือมันจะตื่นขึ้นมาโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้เป็นต้นซึ่งต้องบอกไปก่อนแล้วว่ามันมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับผมอย่างตระกูลจินอย่างเงี้ยที่สามารถหลับหมู่ได้นะครับผมและที่สำคัญ skill ที่3ของน้องเนี่ย มันจะเป็นการฟื้นฟู HP ให้กับพรรคพวกทุกตัวที่ถูกปลดจากสถานะหลับเนี่ยถึง 30% ด้วยกันอารมณ์ประมาณว่าถ้าตัวของเพื่อนเราเนี่ยหลับอยู่แล้วก็ถูกคลายแบบถูกแบบ skill ติดตัวของน้องเนี่ยทำให้ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็จะเป็นการ heal 30% ด้วยนั่นเองแต่ตัวที่ไม่ได้หลับนะครับผมก็ไม่ถูก heal นะครับดังนั้นเนี่ย skill เนี่ยมีความเล่นยากพอสมควรนะครับผม ประมาณนี้ถ้าเป็นหลักๆ2ตัวนี้เล่นยากนะครับผมแล้วก็พูดถึงตัวของธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยเป็น monster ที่ speed ต้นสูงมากทุกคน115คือเยอะมากนะครับแล้วก็ถูกเอาไป ใช้แบบหลากหลายที่มากมันจะเป็น RTA ซิกวงซิกวอลตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมตัวนี้เก่งมากนะครับผม skill ที่ 2 ของน้องเนี่ยจะเป็นเหมือนของธาตุมืดก็คือ ในขณะที่ตัวของน้องเองอ่ะหลับอยู่ก็สามารถกดใช้ skill ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยจะเร็วขึ้นถึง 30% นะครับผมแล้วถ้าในกรณีที่น้องหลับอยู่น้องก็จะทำ damage ถึงแรงแรงขึ้นถึง 100%อ่ะฮะและถ้าน้องตื่น damage ก็จะแรงขึ้นถึง 200%นะครับผมอ่ะประมาณนี้เป็นต้นนะครับศัตรูมาปลุกให้น้องตื่นปั๊บน้อง damage แรงขึ้นถึง 200%ซึ่งตัวเนี้ย damage แรงมากเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไข skill ที่ 3 กันบ้างครับผม skill ที่ 3 ครับหากตนเองนะครับผมได้รับความเสียหายจนตื่นจากการนอนหลับ จะเป็นการฟื้นฟูเกจนะครับ 50%นี่คือข้อดีของน้องครับ สมมติว่าโดนศัตรูปลุกตื่นปั๊บนะครับผมเกจของน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 50%เลย ถือว่าเยอะมากนะทุกคนก็ครึ่งหลอดนะคุณคิดสภาพดูดีนะฮะ และจะเป็นการฟื้นฟู HP เท่ากับ 30%ของ damage ที่ทำได้นะครับในครั้งถัดไป สมมติว่ากรณีที่ตัวของน้องโดนปลุกตื่นปั๊บเนี่ยเกจเด้งขึ้นไม่พอปั๊บในกรณีที่น้องตีศัตรูปั๊บเนี่ยน้องจะเป็นการได้ heal กลับมาด้วยนะ ยิ่งทำ damage ได้แรงก็ยิ่ง heal ได้แรงนั่นเองนะครับผมมันเหมือนกับ skill ที่2เนี่ยมันไป cover กันทุกคนskill 2กับ skill 3เนี่ยมันจะไปพ่วงกันนะครับผมเพราะว่า skill 2เนี่ยโดนปลุกให้ตื่น damage แรงขึ้นถึง 200%จริงไหมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับพอ skill ที่3เนี่ยถ้าโดนปลุกให้ตื่นปั๊บเกจของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 50%จริงปะทำให้ damage ของมันเนี่ยแรงขึ้นพอสมควรเลยทุกคน แค่โดนปลุกให้ตื่นเนี่ยตีทีเอาตรงๆนะตีทีเนี่ยเพอๆเนี่ย one shot kill ได้เลยด้วยซ้ำนะครับคือตีแรงมากแรงจริงๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้คือน่าเล่นมากตัวนี้คือน่าเล่นจริงๆครับ speed ต้นสูง skill ดีนะครับผมตอนนี้เรามี 2 ตัวแล้วนะที่น่าเล่นนะครับทุกคนก็คือ 2 ตัวนี้นะครับทีนี้มาตัวของธาตุไฟกันบ้าง ธาตุไฟเนี่ยเป็น monster แบบกึ่งๆธีม CC หน่อยทุกคนอ่ะตัวของ monster ธาตุไฟ skill ที่ 3 ของน้องเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกตัวเลยนะครับผมการโจมตีเนี่ยจะตีแรงตามค่า HP ของตัวเองนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมจะทำให้ตัวของศัตรูเนี่ยหลับเป็นเวลา2 turn ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมตีแปะนะครับผมหลับศัตรูเนี่ยจะหลับ2 turn นะครับผมแต่ว่าในขณะที่น้องหลับเนี่ยน้องก็ยังคงกดใช้ skill ได้ปกตินะครับผมประมาณนี้นะฮะก็ skill 2แบบนี้ แปะนะครับผมทำให้ศัตรูหลับแล้วก็ตัวของมันเองหลับด้วยนะครับผมทีนี้ตัว skill 2เนี่ยมันจะเป็นเงื่อนไขคล้ายๆกับธาตุมืดเนาะก็คือถ้าในกรณีที่ตัวของน้องเนี่ยหลับอยู่นะครับก็จะเป็นการเพิ่มเกจ 30%นู่นนั่นนี่นะครับผมเกจมันจะเร็วขึ้น 30% นะครับผมแล้วก็จะเป็นการตีแรงขึ้นถึง 100%แบบนี้นะครับผมแล้วถ้าในกรณีที่เราโดนปลุกให้ตื่นครับ damage ก็จะแรงขึ้นถึง 200%นั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับผมทีเนี้ย ถ้าผมจะให้เรียงลำดับจริงๆเนาะเอาเป็น monster ที่เก่งก่อนนะครับถ้าเป็นผมผมชอบธาตุน้ำนะครับอันนี้คือธาตุน้ำคือผมชอบมากด้วยความที่ damage มันค่อนข้างแรงมากๆทุกคนแล้วก็ตัวของธาตุมืดอันนี้ชอบจริงๆแต่ธาตุมืดอาจจะมีความแบบเล่นยากนิดหน่อยอันดับที่1ผมให้ธาตุน้ำนะอันดับที่2ผมให้ธาตุมืดแล้วก็อันดับที่3ผมให้ธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยจริงๆเป็นธีมคล้ายๆกับพวกน้องจิน พวกจินธาตุ จินลมอะไรประมาณนี้เป็นจินลมเวอร์ชั่นแบบดุดันไม่เกรงใจใครส่วนอีก2ตัวนะครับอันนี้บอกก่อนนะครับว่า เล่นยากอ่ะมันเล่นยากกับทุกคนก็เลยแบบอาจจะแบบให้คะแนนได้ไม่ดีมากนะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณ5 ถึง 7ประมาณนี้มันใช้งานตามสถานการณ์นะครับผมโอเคก็ตระกูลของน้องเหมียวชวนฝันนะครับมีใครมีตัวไหนบ้างยังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผมส่วนตัวผมมีอยู่นะ ส่วนตัวผมมีน้องอยู่นะครับทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าธาตุน้ำผมมีอะเปล่านะครับผมฮะแต่ว่าผมมีธาตุไฟแน่ๆเพราะผมชอบธาตุไฟแบบโนหนึ่งนะครับชอบมากแต่ก่อนที่มันมาปั๊บเนี่ยผมปั้นเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับชอบแบบคลั่งไคล้เนี่ยเห็นไหมผมชอบแบบคลั่งไคล้ skill เต็มนะเว้ยบอกก่อนนะฮะชอบแบบคลั่งไคล้แบบบ้าระห่ำนะครับผมชอบน้องมากนะครับแล้วก็ตัวของธาตุลมก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าธาตุลมเนี่ยเท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ็ดยาก <laughs> เฮ็ดยากแห้งอีหลีแบบโหแบบแกเล่นไม่ได้เลยแล้วก็ตัวของธาตุน้ำผมน่าจะมีอยู่นะคิดว่าเอ้ยนี่มีพอดีเลยเดี๋ยวเรามาปั้นรีวิวกันนะทุกคนเนาะ ตัวของธาตุไฟกับธาตุน้ำเนี่ยโอเคแต่ว่าธาตุลมนี่คือไปไกลๆ <laughs> ไปไกลๆซะพนุ่มแต่จริงๆตัวของ skill มันเต็มแล้วเนาะ skill ที่3มันเต็มแล้วก็ไม่น่าจะอัพแล้วแหละทุกคนผมคิดว่านะครับผม ตัวของธาตุไฟเนี่ยผมไม่น่าจะอัพแล้วนะครับพอกันทีคนอย่างแกนะครับผมเฮ้ยแต่ว่าถ้า skill 1ก็ดีเต็มก็ดีเหมือนกันนะงั้นก็จัดเลยพ่อหนุ่ม damage จะแรงขึ้นไง <laughs> damage มันจะแรงขึ้นไงพ่อหนุ่มจัดไปแจ๊ะๆนะครับผมทุกคนโอเค เรียกได้ว่า skill เต็มแล้วจ้าเหลือธาตุน้ำนะครับทุกคนเหลือธาตุน้ำเดี๋ยวค่อยไปทำธาตุน้ำให้แบบ skill เต็มแล้วกันเนาะ ธาตุมืดน่าจะเป็นคิวต่อไปนะผมว่าธาตุไฟกับธาตุมืดเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาเล่นด้วยกันได้นะไฟกับมืดเพราะว่าไฟมันมี skill 3คือหลับได้ใช่ไหมมืดก็คือหลับแล้วก็ตี ignore def ผมว่าน่าจะเป็นแบบ combo ที่มันอยู่พอสมควรนะครับผมธาตุน้ำเอาไว้ก่อนนะครับผมธาตุน้ำเอาไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นธาตุมืดกันเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you นะครับจ้าแจ๊ะ